สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai live ครับ วันก่อน ดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์เขียนไว้ใน Facebook ผมอ่านแล้วก็ตื่นเต้นครับ บอกว่า สี่ ปีที่รอคอย ถึงเวลากรี๊ดให้สุดเสียง พรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าผ่านสนชแล้ว นั่นหมายความว่าเต่ามะเฟือง วาฬบรูด้า วาฬโอมูระ ฉลามวาฬใกล้จะได้เป็นสัตว์สงวนแล้วครับ ใกล้จะเป็นสัตว์สงวนมันแปลว่าอะไรครับ อาจารย์ธรสวัสดีครับ อาจารย์ธรครับ
สวัสดีครับคุณสุทธิชัยคุณผู้ชมไลฟ์ทุกคนนะครับ
ครับ ครับมันเป็นยังไง มันเป็นยังไงเต่ามะเฟือง
โอ้โห
วาฬบรูด้า
เรื่องราวมันยาวไกลมากนะคุณสุทธิชัยผมเล่าให้ฟังสั้นๆก่อนนะฮะสรุปเหตุการณ์ให้ฟัง
อธิบายหน่อยมัน ได้เลย ได้เลยครับ
อย่างแรกสุดเนี่ยฮะประเทศไทยมีสัตว์สงวนทั้งหมดสิบห้าตัวนะฮะสิบห้าตัว
ครับ สิบห้า
ซึ่งสิบห้าตัวนี้ก็ติดกันมานานมากแล้วตั้งแต่พรบสองห้าสามห้าเมื่อยี่สิบเจ็ดปีก่อน
อืม ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
เมื่อตอนสมัยผมมาเป็นสปชแล้วก็มีแนวคิดว่าเฮ้ย
อืม
สิบห้าตัวเนี่ยมีพยูนอยู่ตัวเดียวเท่านั้นที่เป็นสัตว์ทะเลอ่าเป็นสัตว์เป็นสัตว์น้ำนะเป็นสัตว์ทะเล
อืม อืม ครับ ครับ
ที่เหลืออีกสิบสี่ตัวเป็นสัตว์บกกับนกนะครับ
เออเออ ครับ
ทั้งที่จริงๆแล้วพยูนตอนนั้นเนี่ยมีสองร้อยกว่าตัวนะฮะ
อืม อืม
ขณะที่สัตว์บางชนิดซึ่งเราก็กำหนดมาสี่ชนิดนะครับก็คือวาฬบรูด้ามีหกสิบห้าตัว
ครับ อ่าฮะ
วาฬโอมูระทั้งทะเลไทยเนี่ยมีไม่เกินยี่สิบตัว
ครับ
ฉลามวาฬมีไม่เกินหนึ่งร้อยตัว
อืม
แล้วก็เต่ามะเฟืองช่วงนั้นเนี่ยห้าปีเนี่ยวางไข่ครั้งเดียว
เออเออ
นะขึ้นมาวางไข่ตัวเดียว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสี่ตัวเนี่ยน้อยมีประชากรในธรรมชาติน้อยกว่าพยูนทั้งนั้นแต่ทำไมไม่ได้เป็นสัตว์สงวน
อืม เออ
เราก็เริ่มผลักดันตั้งแต่ปีห้าแปด
ครับครับ
นะครับ ปีห้าแปดผลักดันมาทุกคนก็มีคนลงรายชื่อผมเอาใส่ เอ่อ change dot com เอ่อ
ครับ
dot org ก็มีคนมาลงรายชื่อ
ครับ
ห้าหมื่น คนนะครับผลักดันให้สี่ตัวเนี่ยเป็นสัตว์สงวน
เออเออ ครับ
พอผลักดันเสร็จปุ๊บเข้าไปกรมประมงเอง
อืม
กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะฮะแล้วคณะกรรมการสงวนคุ้มครองสัตว์ป่าเขาก็พิจารณาทีละขั้นทีละตอนทุกคนก็เห็นด้วยก็ผ่านไปเรื่อยๆ
ครับ เออ ครับ
จนเข้าครม.ในปีห้าเก้า
ฮะเออ
นะครับ
ครับ
พอเข้าครม.ปีห้าเก้าปุ๊บเนี่ยก็ครม.ก็โอเคเห็นด้วยนะครับก็ผ่านครม.ตั้งแต่ปีห้าเก้าตอนเดือนมิถุนายนผมยังจำได้เลยนะครับ
อืม อืม ครับ ครับเออ
ตอนนั้นผมก็ดีใจเขียนหนังสือแล้วออกหนังสือเลยเรียบร้อยแล้วหนังสือเรื่องวานบรูด้า
เออ เออ อ่าวานบรูด้า
แต่ปรากฏว่าตั้งแต่ปีห้าเก้ากลางปีเนี่ย
ครับ
มันเงียบไปหมด
เออ
คล้ายๆผมก็งงว่าเฮ้ยทำไมมันเงียบนานจังเพราะว่าตั้งแต่ผลักดันมาเนี่ยไม่กี่เดือนเองแต่พอครม.อนุมัติเนี่ยผมก็อ่ะเข้าใจว่ากฎหมายมันเยอะอ่ะก็รอสักปีนึงน่าจะได้แต่ปีนึงผ่านไปหกสิบก็ยังไม่ได้
เออ อ่า อ่า อืมอืม ไอปีที่
หกหนึ่งก็ยังไม่ได้
ไม่ไอช่วงปีนั้นที่รอ
ในที่สุดเราก็ไป นะหกหนึ่งก็ยังไม่ได้
ที่รออยู่เนี่ยไม่ เออไปไม่ไม่ไปถามใครเลยว่าทำไมมันเงียบไปตั้งเป็นปีๆอ่ะ
ถามครับถามทุกท่านรัฐมนตรีเอ่ยพรรคต่างๆเอ่ยเจอหน้าผมยังไม่อยากจะเจอเลยครับเดินหนีกันหมด
เออฮะ เออ เจอทอนนี่มันถามอย่าเออใช่เออครับ
เพราะผมถามอยู่ตลอดเวลา ในที่สุดเนี่ยเราก็พบว่าพรบปีสามห้าเนี่ยมันติดขัดทางกฎหมาย
อืม อืม
เพราะว่าพรบปีสามห้าเนี่ยออกมาโดยประกาศไว้ว่าใครมีสัตว์สงวนที่ครอบครองสัตว์สงวนต้องแจ้งภายในหกสิบวัน
เออ
นะฮะหกสิบวันหลังพรบออก
เออ ครับ
ก็พรบมันออกไปตั้งแต่ปีสามห้าแล้ว
เออ ต้องหกสิบวันอ่ะ
หกสิบวันแจ้งครอบครองก็จบไปตั้งแต่ปีสามห้าแล้ว
เออใช่
เพราะฉะนั้นกฎหมายสงวนคุ้มครองสัตว์ป่าปีสามห้าเนี่ย
ครับ
ไม่อนุญาตให้เราประกาศสัตว์สงวนตัวที่สิบหกไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไรก็ตามในโลกนี้นะฮะ
อ๋อไม่ยอมไม่ได้
ผมก็บอกเฮ้ยกฎหมายสัตว์สงวนสัตว์คุ้มครองอะไรวะไม่ยอมให้สงวนสัตว์เพิ่ม
เออ เออ เออเออ
มัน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 ขัดต่อกฎหมายนะฮะ
เออเออ
ขัดต่อแนวคิดของกฎหมาย
ครับ
แต่ตอนช่วงนั้นเองเนี่ยเขาก็มีการทำพรบฉบับใหม่ขึ้นมานะครับ
ครับอืม
ซึ่งพรบฉบับใหม่ก็คือพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าเหมือนกันแต่ก
อืมอืม
็เป็นฉบับใหม่
ครับ
นำเข้าสนช
ครับ
ปัญหาก็คือมันเข้าโอ้โหตอนนั้นกฎหมายเข้าสนชเยอะคุณสุทธิชัยก็คงทราบดีเพราะก็ไลฟ์เรื่องอื่นๆไปแล้วนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
เราก็ลุ้นกันว่าจะทันไหมจะทันไหม
เออ เออ
แต่ในที่สุดเนี่ยเมื่อ เมื่อวานนี้เนี่ยก็ปรากฏว่าเข้าผ่านวาระสองสามหมายความว่าผ่านสามวาระเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ อืม เออ ฮะครับ
เพราะฉะนั้นในไอ้พรบฉบับใหม่เนี่ยเรารายชื่อเราใส่รายชื่อไว้ทั้งหมดสิบเก้าตัวเลยคือไม่ได้ใส่ไว้แค่สิบห้าเหมือนเดิมแล้วค่อยมา
ครับ จะ
add on ที่หลังนะครับ
<laughs> ไม่ละไม่ละเข็ดละเข็ดละเข็ดละรู้ละว่าต้องใส่เข้าไปก่อนเลย
ก็คือใส่สิบเก้า ใช่ครับก็คือใส่สิบเก้าตัวไว้เลยแล้วก็มีมีบทเรื่องของการการการแจ้งครอบครองซากอยู่ในพรบหมดเพราะฉะนั้นพอพรบผ่านปุ๊บเนี่ยก็หมายความว่าทั้งสี่ตัวก็ได้เป็นสัตว์สงวน
เออ ครับ อืม ครับ
ตอนนี้ก็รอแต่พระราชพระบรมราชโองการโปรดเกล้ากับรอช่วงเวลาที่ต้องแจ้งครอบครองเพื่อให้มันเป็นตามข้อบังคับตามกฎหมายเท่านั้นแต่กระบวนการพิจารณาก็คือผ่านสนชก็คือผ่านสภาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือแต่
ครับ ครับ ครับอืม อืมครับ
สองขั้นตอนตามกระบวนการกฎหมาย
ทำไมเขียนไว้ว่า
ซึ่งในพรบนะ
เออในพรบฉบับนี้มีรายชื่อสัตว์ทั้งสี่ชนิดอยู่แล้วรวมถึงบทเฉพาะกาลที่ระบุช่วงเวลาให้แจ้งครอบครองเพราะฉะนั้นเหลือแต่แค่กระบวนการทางกฎหมายใช่ไหมครับไม่ครบถ้วน
ครับ ใช่ครับ ก็คือก็คือรอพระบรมราชโองการนะครับง่ายๆ
เออครับ ครับอืม
เข้าใจใช่ไหมฮะพรบทุกฉบับก็ต้องรอพระบรมราชโองการนะครับแล้วก็จะมี
ใช่ ถูกต้องต้องตีพิมพ์ใน
ช่วงช่วงเวลา
ตีพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษาด้วย
ใช่ครับ
อืมอืมอืม
ออกมาเป็นพรบนะครับ
ใช่ใช่
อ่าแล้วก็ก็แต่ในในพรบฉบับนั้นเนี่ยก็มีรายชื่อสัตว์สงวนสิบเก้าชนิดก็คือบวกสิบห้าบวกกับสี่ชนิดไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นน้องๆที่ดูอยู่ก็เตรียมท่องสัตว์สงวนให้ครบสิบเก้าตัวนะฮะข้อสอบคงจะยากขึ้นนะฮะ
ครับ <laughs> ใช่ เดี๋ยวข้อสอบออกมาต้องต้องรวมเป็นสิบเก้าตัวนะเออฮะ
ครับ
ครับ
แล้วพรบข้อนี้อันนี้เนี่ยนอกจากนอกจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยพรบข้อนี้ยังยังปลดล็อกด้วยครับ
ครับ
ก็หมายความว่าในพรบฉบับนี้เนี่ยบอกไว้ว่า
อืม
ถ้าเกิดในอนาคตจะมีสัตว์สงวนตัวที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ย
ครับ
ออกเป็นพระราชกำหนดได้ เพราะฉะนั้นเราพรบฉบับนี้เนี่ย
อืม ครับ
อนุญาตให้เราใส่สัตว์สงวนตัวใหม่ๆเข้ามาได้ โดยออกมาเป็นตัวตัวเป็นพระราชกำหนดเป็นตัวตัว
อ๋อ เออ อ๋อครับอืม
ก็หมายความว่าเราจะไม่เจอปัญหาเหมือนพรบสามห้าอีกแล้ว
<laughs> ใช่
อันนั้น อันนั้นก็เป็นข้อที่สอง
อ่าฮะ ครับ
แล้วข้อที่สามเนี่ยซึ่งก็น่าสนใจมากนะฮะเพราะว่าพรบปีสามห้าเนี่ยอย่างสัตว์คุ้มครองเนี่ย
ครับ
สัตว์สงวนและสัตว์คุ้มครองเนี่ยโดนโทษปรับจำเท่ากันนะครับ
อืม เออ
ก็คือเดี๋ยวคดีเสือดำก็สิบเก้ามีนาใช่ไหมฮะ
ใช่สิบเก้ามีนาใช่
โทษคุ้มครอบครองสัตว์สัตว์คุ้มครองเนี่ยก็คือ
อืม
สี่หมื่น บาทสี่ปี
ใช่ใช่
นะฮะส่วนโทษกระทงอื่นไม่นับนะฮะผมพูดเฉพาะเฉพาะเรื่องของมีซากในครอบครองนะครับ
อืม ครับอืมครับ
แต่พรบใหม่นี่ไม่ใช่แล้วครับสัตว์สงวนแรงกว่าสัตว์คุ้มครองครับ
อืม โอเคใช่อืม
สัตว์สงวนเนี่ยโทษขั้นต่ำคือจำคุกสามปี
เออ
ขั้นสูงคือสิบห้าปี
อ๋อครับอ๋อครับ
ปรับขั้นต่ำสามแสนบาทขั้นสูงล้านห้าแสนบาท
ครับ แล้วมันจากกฎหมายเดิมนี่มันเพิ่มขึ้นเยอะไหมกฎหมายเดิมลงโทษว่ายังไง
ก็จากสี่หมื่น บาทสี่ปีสี่ปีไงครับ
อ๋อแต่ก่อนนี้เท่ากัน
ไม่มีขั้นต่ำ
อ๋อแต่ก่อนนี้เท่ากันสงวนสัตว์สงวนกับสัตว์คุ้มครอง
สัตว์สงวนกับสัตว์คุ้มครองเท่ากันก็คือปรับไม่เกิน
อ๋อ
สี่หมื่น บาทจำคุกไม่เกินสี่ปีแต่ไม่มีขั้นต่ำไม่มีขั้นต่ำนะฮะ
สี่หมื่นบาทจำคุกโอเค อ่าไม่มีขั้นต่ำอ่าอ่าอ่าครับ
แต่คราวนี้สัตว์สงวนเนี่ยมีขั้นต่ำขั้นต่ำก็คือสามปียังไงถ้าเกิด
อืม ครับ
จับเต่ามาเฟืองมาแล้วเอามาถึงท่าหรือเก็บครอบครองไข่เต่าเนี่ยไปขุดขโมยไข่เต่ามาอย่างที่เล็งๆกันไว้ตอนนั้นน่ะ
อ่าฮะ อ่าอ่า
ขโมยมาปุ๊บใบเดียวก็โดนแล้วครับ
อ่า โอเคแต่อืม
สาม สามอย่างต่ำสามปีแล้วก็อย่างต่ำสามแสนแต่อาจจะโดนถึงล้านห้าแล้วก็สิบปีเอ้ยสิบห้าปีด้วย
อืมอืม อ่าอ่า เออเออครับครับอืมที่เข้าไปสามารถไปนาวโน้มให้สมาชิกสนชเข้าใจยากเย็นไหมครับ
ผมช่วยกันหลายคนครับไม่ใช่ผมคนเดียวแล้วครับก็มี
ครับ ครับ
ก็มีท่านรองอธิบดีปิ่นศักดิ์
ครับอืม
สุรัตน์บดีที่ทำมาตั้งแต่ต้นนะครับแล้วก็มีรุ่นน้องผมศศินเฉลิมลาภนะฮะ
ครับ ครับ
ก็ช่วยกันเพราะศศินก็อยู่ในกรรมการสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าด้วยผมไม่ได้อยู่นะครับ
อืม ครับ
แต่ก็ช่วยกันนะผมพอดีผมก็รู้จักสนชบางท่านอยู่แล้วก็บอกว่า
อ่าฮะ ครับ
ช่วยๆกันหน่อยนะฮะก็คือเรียกว่าช่วยกันทุกฝ่ายครับมันคงไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งถ้าเกิดถามว่าช่วยกันตั้งแต่คนไหนก็บอกว่าตั้งแต่ห้าหมื่นรายชื่อแรกที่นั่ง
ครับ ครับ อืม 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 ถูกต้องถูกต้อง
ที่มาช่วยกันลงนะฮะ
ถูกต้องครับดังนั้นที่ออกกฎหมายนี้ออกมานี่จะทำให้เรามีความหวังมากขึ้นว่าเรื่องของการคุ้มครองสัตว์ป่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางบกทางทะเลทางอากาศด้วยเนี่ยนะเออ
ครับ
มีไหมนกมีไหม
มีฮะนกมีสัตว์สงวนอยู่แล้วฮะนกแต้วแร้ทองดำเนี่ยฮะ
แต้วนะแต้วแจ้อืมครับ
ใช่แล้วคือสัตว์สงวนในพรบใหม่เนี่ยใช้คำว่าต้องมีการอนุรักษ์อย่างเข้มงวดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ไม่ใช่เฉพาะอนุรักษ์สัตว์ว่ารอใครจับมาแล้วจะ
อืม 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 อืม
ต้องไปจับเขาแค่นั้นไม่ใช่นะฮะมันจะรวมถึงการดูแลพื้นที่ด้วยหรือแม้กระทั่งจะพัฒนาอะไรก็ตามตามท่าลงท่าเรือต่างๆถ้าเกิดมีสัตว์สงวนว่ายผ่านมีฉลามวาฬว่ายผ่านอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็ต้องมานั่งคำนึงแล้วหรือมีวาฬบรูด้าซึ่งวาฬบรูด้าเนี่ยหากินอยู่เต็ม
ครับ อืม ครับ อ่าฮะ ครับ ครับ
อ่าวไทยตอนในอยู่แล้วนะฮะถ้าเกิดจะพัฒนาอะไรก็ต้องคำนึงใน
เออเออครับ
อี ไอ เอ ก็ต้องเขียนมันไม่ได้มีผลเฉพาะเรื่องของการจับสัตว์อย่างเดียวครับมันมีผลว่าถ้าเกิด้คุณจะพัฒนาอะไรแล้วส่งผลกระทบต่อสัตว์เหล่านั้นเนี่ยคุณก็ต้องอ่าโอเคต้องมีใน
โอ
อี ไอ เอ ก็ต้องมีหรือถ้าเกิดมีการก่อสร้างเหมือนกับเต่ามะเฟืองที่กำลังขึ้นมาวางไข่แล้วมีการก่อสร้างกำแพงชายหาดนู่นนี่นั่นก็ถูกสั่งระงับ
อ่า ครับ อ่าฮะ อืม
เพราะว่า ถือว่า รบกวนต่อสัตว์สงวนเพราะกฎหมายนี้เนี่ยสัตว์สงวนมันเป็นกฎหมายที่แรงที่สุดนะครับคุณสุทธิชัย
ครับ เท่าที่เคยมีมา
เป็นกฎหมายที่ยกระดับสัตว์ขึ้นมา
อืม
ให้ความสำคัญกับสัตว์สูงสุดนะฮะ
อืมครับ
สูงกว่าอื่นๆใดมันเรียกว่าง่ายๆว่า
อืม
ทั้งสี่ตัวเนี่ยเป็นสี่ชนิดเนี่ยเป็นสัตว์สงวนแล้วเนี่ย
ครับ
ก็เรียกว่า rank top rank แล้วไม่มีอะไรจะ top มากกว่านี้แล้ว
ครับใช่ เออ
สูงสุดแล้วสำหรับการดูแลรักษาสัตว์ในประเทศไทยนะฮะ
ครับ ครับ อี ไอ เอ นี่ก็แปลว่าคุณจะสร้างโรงงานจะทำโครงการต่างๆนานาคุณต้องใส่เรื่องนี้เข้าไปด้วย
ต้องมีการพิจารณาฮะแล้วก็พอดีสัตว์ตัวนี้เขาสัตว์บางชนิดเขาชอบผมเคยลงภาพฉลามวาฬว่าให้ผ่านมาบตาพุดมาแล้ว
อืม <laughs>
จริงๆครับ
เหรอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมาบตาพุดเฟสสามแหลมฉบังเฟสสามหรือท่าเรือ
เออ ต้องเจอหมดนะ
แอล เอ็น จี หรืออะไร
เออ
ไม่ได้หมายความว่าสร้างไม่ได้นะครับไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเลย
ครับ ครับ
หมายความว่าต้องมีข้อมูลหรือมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ชี้ชัดว่า
อืมอืม
เราจะมีการพยายามดูแลรักษาพื้นที่เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อสัตว์เหล่านั้นมากที่สุด
อืม ครับ ครับ อืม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 
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราดูแลรักษาพื้นที่ไม่ให้เกิดผลกระทบต่อสัตว์เหล่านั้นเนี่ย
ครับ
ก็หมายความว่า
อืม
เราดูแลรักษาพื้นที่ให้มีความอุดมสมบูรณ์ตามหลักการซึ่งก็ช่วยชาวบ้านช่วยอย่างอื่นด้วยไม่ใช่มุ่งหน้าไปทางการลงทุนขนาดใหญ่อย่างเดียวแต่ก็ต้องคำนึงถึงพื้นที่ระบบนิเวศซึ่งมันก็ส่งผลกลับมาสู่พี่น้องประมงพื้นบ้านพี่น้องท่องเที่ยวหรืออื่นๆอีกมากมายซึ่งก็ถือว่าเป็นการเฉลี่ยประโยชน์กันไปไม่ใช่มุ่งหน้าแต่พัฒนาอย่างเดียวครับ
ใช่ ถูกต้อง อืม ครับ อืมอืม ใช่ ใช่ ครับ ใช่ผมเพิ่งกลับมาจากอำเภอจะนะสงขลาเนี่ยไปที่สองหมู่บ้านสองตำบลที่มีสัตว์ทะเลนี่อุดมสมบูรณ์มากกลุ่มคนเหล่านี้ต่อต้านเรื่องโรงไฟฟ้าถ่านหิน
ครับ
เรื่อง เอ่อท่าเรือน้ำลึกแห่งที่สองของสงขลาเรื่องท่อแก๊ส เอ่อ ระหว่างมาไทยกับมาเลเซียและปรากฏว่าพอลงไปดูกับชาวบ้านชาวประมงเนี่ยอุดมสมบูรณ์มากเลยเขาบอกว่าที่นี่นะลงไปปั๊บจับปลาจับได้ทุกอย่างปลาไม่ว่าจะเป็นปลา เอ่อสีเสียดจะเป็นปลาทูปลาต่างๆนานาแต่ว่าเขากลัวว่า จะมีการมาสร้างอะไรแถวนั้นซึ่งจะทำลายแหล่งอาหารทางทะเลเป็นอย่างมากเลยมันไม่เข้าข่ายสัตว์สงวนแน่แต่มันเข้าข่ายอะไรตอนนี้ที่ปรึกษาทุกทอนหน่อย
คือคือจริงๆมันก็มีสัตว์สงวนอยู่แถวนั้นนะฮะวาฬโอบุระก็อยู่แถวแถวทางภาคใต้ตอนล่างถ้าเกิดไปถ้าเกิดมีการศึกษาดีๆอาจจะพบนะฮะ
มีมีใช่ไหมแถวนั้นใช่ไหม เออ เอออืมอืม
เพียงแต่ว่าผมต้องอธิบายบอกคุณสุทธิชัยตามตรงนะฮะว่าโลกนี้เนี่ย
ครับ อ่า
มันต้องมีการชั่งน้ำหนักนะฮะมีการชั่งน้ำหนักมีการสมดุล
ใช่
บางครั้งมันก็ต้องมีการพัฒนาแต่บางครั้งการพัฒนาที่ไม่เหมาะสมก็ไม่ควรจะเกิดแล้วก็บางครั้งถ้าเกิดมีแม้ทุกครั้งเนี่ยแม้จะเกิดการพัฒนาที่ว่าโอเคมันสำคัญมากกับประเทศชาติเนี่ย
ใช่ ครับ ครับ
แต่คนที่เสียประโยชน์ระบบนิเวศที่โดนทำลายก็ต้องรับการชดใช้หรืออะไรที่เหมาะสม
อืม ครับครับ
นะครับ ในเรื่องของโรงไฟฟ้าถ่านหินนี่พอดีผมก็ทำงานด้านพลังงานด้วยผมก็พอจะบอกได้ว่าถ้าเกิดดูจาก
เออ
พี ดี พี อันใหม่ล่าสุดนะสองศูนย์หนึ่งแปดที่เพิ่งเข้าเข้าครม.กันไปเนี่ย
ครับ ครับ เออ
อันนี้เห็นชัดนะฮะว่าสองศูนย์หนึ่งแปดเนี่ย
อืม
เราคงไม่มีความจำเป็นต้องสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินเหมือนเดิมอยู่แล้ว
อ่า
อธิบายง่ายๆนะฮะคุณสุทธิชัย
ครับ
เราเดิมทีเนี่ยเราเราแผน พี ดี พี คือแผนพลังงานไฟฟ้านะครับง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ ครับ
แผนเดิมเนี่ย
อืม
เรามีสัดส่วนของโรงไฟฟ้าถ่านหินอยู่ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อ่า
ซึ่งมันสูงนะฮะ
ครับครับ
เขาก็กฟผผมไม่ได้โทษกฟผนะฮะแต่ในเมื่อแผนนโยบายของประเทศเนี่ยมันกำหนดไว้สัดส่วนไว้สูงถึงสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาก็จำเป็นต้องสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน
ครับ ครับ อ่า
แต่พอแผนสองศูนย์หนึ่งแปดเนี่ยออกมาปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าเราปรับใหม่
อืม ครับ
โรงไฟฟ้าถ่านหินลงมาอยู่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์โรงไฟฟ้าก๊าซขึ้นมาแทน
อ่า เออก๊าซอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยความจำเป็นในการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินก็คล้ายๆกับว่าจะหมดไปโดยปริยายเพราะว่าแผน
อืม ครับ
พี ดี พี ซึ่งเป็นแผนกำกับระดับประเทศเนี่ย
อืมอืมอืม
ลดสัดส่วนของโรงไฟฟ้าถ่านหินลงมา
ครับ
ขณะที่เพิ่มโรงไฟฟ้าก๊าซขึ้นไปแทน
อื
นะฮะเพราะฉะนั้นโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ยก็อาจจะ
ม ครับ ครับ
เรียกว่าเบาไปผมค่อนข้างเชื่อว่าตามถ้าเกิดตามแผน
อ่า ครับ
พี ดี พี เนี่ยโอกาสเกิดก็คงจะลำบากหน่อยเพราะว่าแผนหลักมันไม่มีแล้วขณะที่โรงไฟฟ้าก๊าซก็คงจะเข้ามาแทน
ครับ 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 ไม่
ซึ่งโรงไฟฟ้าก๊าซเนี่ย
อืม อืม
อย่างน้อยสุดก็ก็เป็นที่ยอมรับของคนไทยมากกว่าโรงไฟฟ้าถ่านหิน
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะให้พี่น้องส่วนท่าเรือกับ
ครับ อืม
ท่าเรือเนี่ย
อืม
ก็ต้องบอกพี่น้องตามตรงว่าก็อันนี้ต้องแล้วแต่ผมไม่ไม่ไม่มีความรู้ไม่มีข้อมูลมากเพียงพอที่จะพูดได้แต่อันหนึ่งที่พูดได้กับพี่น้องจะนะหรือพี่น้องที่อยู่ทางภาคใต้เนี่ย
อืมอืมอืม
ก็คือคราบน้ำมัน อันนี้เป็นปัญหามากเลยครับเพราะเราโดนถ้าเกิดคุณสุทธิชัยลงไปเนี่ยถามชาวบ้านก็คงจะรู้ว่า
ก็ ครับ ครับ ครับ
อาทิตย์ที่แล้วสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
อืม
เราโดนคราบน้ำมันตั้งแต่หัวไทรที่นคร
อืม
ยาวไปถึงเก้าเส้งที่สงขลาโดนหมดเลยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่อืมอืม
แล้วก็หาตัวไม่ได้อีกเหมือนเดิม
เออหาตัวไม่ได้ได้ยังไงมันต้องรู้เพราะตรงนั้นมันรู้นี่ว่าใครทำอะไรอยู่แถวนั้นน่ะ
ผมมันมันคือ เรา เราเคยไปคราบน้ำมันนี่เป็นเรื่องที่ยากที่สุดนะครับสุทธิชัยผมพูดตามตรงนะฮะ
ครับ ครับ
สมัยผมทำงานเนี่ยเป็นเรื่องสามสิบปีที่แล้วนี่ผมเคยจดไว้นะสิบสามครั้งที่เกิดขึ้นนี่หาไม่เจอไม่แต่ครั้งเดียวจนหาเจอจริงๆก็คือแบบจ่าๆที่
โอ้ยเหรอ เอออืม
ที่ที่เราเห็นกันอยู่แต่หลังที่หลังเหลือทางนั้นหาไม่เจอเลย
แปลกมาก
ตอนนี้เนี่ยเราก็มีการผลักดัน
อืม
เอ็ม โอ ยู นะครับโดยที่หน่วยงานหลายหน่วยของภาครัฐภาคเอกชนก็มาร่วมกันแต่เซ็น
ครับ อืม
เอ็ม โอ ยู หลังจากรอมาสามปีก็
ครับ
เซ็น เอ็ม โอ ยู เสร็จแล้วนะครับเอ็ม
อ่าฮะ
โอ ยู นี่ก็คือจะพิสูจน์ว่าคราบน้ำมันเนี่ยเป็นของใคร
อืม
อย่างไรก็ตามไอ้ที่เคยพิสูจน์กันมาเนี่ยก็ไม่เคยเจอก็คือหมายว่าพิสูจน์ได้ว่าไม่ตรง
อืม อ้าวเหรอเออ
เข้าใจนะฮะ ไม่ตรงกับไม่ตรงกับแหล่งสัมปทานน้ำมันไม่ตรงกับไอ้เรือเรือเรือขนน้ำมันที่มีตามถูกกฎหมายแล้วก็มีแล้วก็มีมีมี
ไม่ตรง เออ เออ ครับ
fingerprint ของน้ำมัน
ครับ
แต่มันไอ้ไอ้แต่คำถามที่สำคัญคือไม่ตรงแล้วไอ้ไอ้ไอ้ที่ตรงนี่มันอยู่ไหน จนถึงตอนนี้เราก็ยังหาไอ้ที่ตรงไม่เจอสักทีครับผมนึกบอกว่าคราบน้ำมันเนี่ยเป็นปัญหาที่เรียกว่า
<laughs> ใช่เออเออ เออ
เกือบจะขั้นจนด้วยเกล้าครับ
จนด้วยเกล้าจริงๆแต่ดรธรมาพูดถึงดุลยภาพให้มันเหมาะสมอยู่ด้วยกันได้มันมีทางไหมเคยศึกษาไหมว่าการพัฒนาอย่างท่าเรือเอ่ออย่างเงี้ยกับการที่จะรักษาแหล่งอาหารไว้ได้อะมันมีทางออกอะไรบ้างไหมประเทศไหนเขาทำได้สำเร็จบ้างไหมของเรายังเผชิญหน้ากันอยู่อย่างนี้เนี่ย มันก็จะไปไม่ถึงไหนใช่ไหม
คือประเทศที่ทำสำเร็จก็มีบ้างนะครับพี่เหนือว่า
อืม
มันมันมันอยู่ที่บท บท
อืม
หลายอย่างนี่มันแตกต่างกันคุณสุทธิชัย
ครับ
ผมเองเนี่ยผมผมบอกก่อนนะผมเรียนที่ออสเตรเลียผมจบออสเตรเลียปริญญาเอกนะฮะ
อ่ะเออ
การพัฒนาของประเทศออสเตรเลียเนี่ยมหาเมืองผมเลยมหาลัยเจมส์คุกที่ดังที่สุดในเรื่องแนวปะการังหรืออะไรเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเขาสร้างมารีนาเนี่ยที่เกาะเนี่ย
อ่ะ เออเออ
ปรากฏว่าเขาก็ใส่ข้อมูลเต็มไปหมดใน อี ไอ เอ
อ่ะ
ท้ายสุดเนี่ยไอ้คนลงทุนเนี่ยถึงกับเจ๊งท่าเรือท่าเรือก็ไม่ได้สร้าง
อ่ะ สร้างไม่ได้
พอท่าเรือไม่ได้สร้างเลยคนในเมืองก็โวยวายกันใหญ่ว่าเฮ้ย
อ่ะอ่ะไอ้
จะทำเอามี
อ่าฮะ
มีงานตั้งเป็นพันตำแหน่งแล้วหายไปไหนหมด
อ่าฮะ อ่าใช่ใช่
คือมันมีดุลไงฮะดุลของมันก็คือพัฒนากับไอ้อนุรักษ์ที่อยู่คู่กันครับกันไปได้
อืม ใช่ ใช่
พี่น้องหลายคน อย่างเงี้ยถ้าเกิดทำงานอยู่สมมติเอ่อหาปลาอยู่
ครับ อืม ครับ
ถ้าเรือจะมามาไม่มาเขาไม่สนใจเรื่องไฟฟ้ามากมายไม่สนใจเรื่องการขนส่งมากมาย
อืมอืม ครับ
เพราะว่าเขาก็หาปลากินได้เขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรขณะที่พี่น้องที่เอ่อที่อื่นเขาอาจจะต้องเอาขนส่งนะต้องการคือประเทศชาติต้องการอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
มันที่พื้นที่อื่นๆต้องการมันก็เลยกลายเป็นอะไรที่ชนกัน
ครับ อืม
คำถามว่ามีอะไรที่ไปด้วยกันได้ไหมมันก็มีนะฮะแต่มันคง
ต้องมีไม่ต้องหา
มันพูดตามตรงว่าทุกประเทศก็มีปัญหาฮะในเรื่องของการพัฒนานั่นยกเว้นประเทศที่มีรายได้เยอะจริงๆโดยไม่ต้องสน
ใช่ คือผมเออ แต่แต่ว่า
ถามว่ามีไหมอายุตัวอย่างนอร์เวย์เนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนเพราะเขาได้รายได้จากน้ำมันมหาศาล
<laughs> ใช่ใช่
เขาจะสร้างเขาจะไม่สร้างเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนเข้าใจนะฮะ
ถูกต้อง ถูกต้องแต่ว่าผมก็ฟังทั้งสองฝ่ายฝ่ายที่คิดว่าจะต้องทำให้เกิดท่าเรือให้ได้เพราะว่าจะสามารถทำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของการขนส่งทางใต้ เอ่อดีกว่ามาลากาแล้วก็ยังสู้กับสิงคโปร์ได้ต่างๆแต่ขณะเดียวกันพอเราลงไปในอยู่กับชุมชนหมู่บ้านเราก็เข้าใจนะ ว่านั่นเป็นวิถีชีวิตนั่นเป็นความมั่งคั่งร่ำรวยทางธรรมชาติของเราจริงๆเราจะทำลายแหล่งอาหารทำไม แต่มันต้องมี คนที่เข้าใจทั้งสองฝ่ายมานั่งคุยกันนะ อืม
มันตรงนี้ฮะมันก็คือถึงยากเราถึงต้องพยายามไงฮะคือต้องพยายามให้หนักขึ้นเราจะไปใช้วิธีการแบบว่าคือเราเราใช้วิธีการเดิมๆมาตลอดเราไม่ disruptive เราไม่คิดอะไรที่มันพลิกผันไปมากเราใช้วิธีการเดิมๆก็คือหน่วยงานอ่ะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนพอจะจ้างเสร็จก็จ้างบริษัท
อืม ใช่ อืม ใช่ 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 ใช่
อี ไอ เอ ไปศึกษามาหน่วยงานก็ลอยตัวไม่เกี่ยวละนะจ้าง
อ่าใช่
อี ไอ เอ
อ่า
บริษัทที่ปรึกษาก็ไปนั่งคุยเจรจาก็คราวนี้ชาวบ้านก็แตกแยกเป็นสองฝ่ายตามระเบียบนะฮะทุกครั้งมันก็เป็นอย่างนั้นนะฮะ
อ่าอ่า ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
จากนั้นก็ตีความกันไม่ลงตัวสักทีพอมีปัญหา
ก็ยังแตกอยู่
หน่วยงานก็บอกอ้าวบริษัทที่ปรึกษารับไป
อืม อืม
จากนั้นเนี่ยพอจะมาถึงช่วงเวลาสร้างกันจริงๆก็ส่งให้ก็รับ subcontract ส่งไอ้บริษัทขนาดใหญ่บริษัทขนาดใหญ่ก็ส่งผู้รับเหมารายย่อยผ
อืม ครับ ครับ
ู้รับเหมารายย่อยซึ่งอยู่ไกลสุดแล้วก็ไม่เคยรู้อะไรเกี่ยวกับ อี ไอ เอหรือข้อตกลงอะไรเลยก็สร้างกันไปตามใจชอบผลกระทบตอนก่อสร้างก็เกิดหลังจากก่อสร้างก็เกิดนะครับแล้วเสร็จแล้วหน่วยงานภาครัฐของเราเนี่ยอย่างกรมควบคุมมลพิษก็มีอำนาจไปตรวจอ่ะพบว่ามีปัญหาแต่ไม่มีอำนาจสั่งปิดเข้าใจใช่ไหม
เออ เออเออ ครับ จ้าเออ อืม เออฮะ อืม ครับ <laughs>
มันก็กลายเป็นอะไรที่
เออ ไม่มันน่าสนใจมาก
เราเราคิดที่สุด
ไม่น่าสนใจมาก
มันเป็นกระบวน
ใช่
มันเป็นกระบวนการคุณสุทธิชัยมันเป็นกระบวนการที่เราคิดเราใช้วิธีนี้มาตั้งแต่ก่อนผมเกิดด้วยซ้ำไม่แน่ว่าก่อนคุณสุทธิชัยเกิดหรือเปล่านะฮะแต่ผมมั่นใจว่าก่อนผมเกิด
เออ <laughs> จะเป็นเป็น เออเออ
นะฮะ เราไม่เคยคิดจะปรับกระบวนการนี้เลยแต่ปัจจุบันเองเนี่ยเราก็ยังใช้หลักการเดิมๆนะฮะเข้าใจใช่ไหมฮะ
คิดเออ ใช่ใช่ใช่แต่แต่ผมก็นั่งคิด
ซึ่งหลักการเดิมๆนี่หมายความว่าไอ้เจ้าของโครงการเนี่ยถอยห่างออกจากชาวบ้านออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมีอะไรก็จัดอีเวนต์มีอะไรก็ให้บริษัทที่ปรึกษามีอะไรก็
เออ เออ เออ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  ครับ ครับ ครับ
ก็คือมีตัวการมากขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็ไม่มีทางเข้าใจกันว่าคุณพยายามจะถอยห่างออกไปเรื่อยๆเข้าใจใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ ใช่ พอนั่งคุยกับผู้นำชุมชนเนี่ยที่ผู้นำประท้วงนั่งคุยจริงๆเขาไม่ได้ดื้อรั้นอะไรเลยนะเขาไม่ใช่เป็นประเภทหัวชนฝาเลยนะเขาก็บอกมีเหตุมีผลมานั่งคุยกันแล้วเขาก็อธิบายเหตุผลเขาแล้วผมก็ฟังแล้วบอกเออก็ใช่นะเออ
แล้วก็มี อืม ก็คือ คือคือเราแม้กระทั่งในบริษัทเองพอดีผมก็พอพอทราบอยู่ผมก็พอทำงานด้านนี้อยู่พอสมควรนะฮะ
อ่าฮะ
ในบริษัทเองเนี่ยเขาก็แยกเป็นแผนกไอ้แผนก
อืม
ซี เอสอาร์
เออ
แผนกชุมชนสัมพันธ์ก็ว่ากันไปไอ้แผนกก่อสร้างก็ว่ากันไปคนที่มีแนวคิดวิศวะก็ไปทางวิศวะเต็มๆคนที่มีแนวคิดทางด้านชุมชนสัมพันธ์ในด้านพูดคุยกับพี่น้องเนี่ยก็ไปกันอีกแผนกหนึ่งเพราะฉะนั้นสองแผนกมาเชิญกันตอนตอนบอร์ดบอร์ดอนุมัติบอร์ดก็บอกว่าเฮ้ยยังไงเพื่อผู้ถือหุ้นเราก็ต้องอนุมัติก่อน
ใช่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  เออใช่ใช่ใช่ ถูกต้องใช่ เออ เออ
เอารายได้ก่อนเพราะฉะนั้นเข้าใจนะฮะมันไม่ได้สมานรวมกัน
เออ ใช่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 เนี่ยแล้ว
คนอย่าง ซี อี โอ ก็ควรจะไปนั่งคุยกับเขาเพราะว่า
เออเออใช่
ซี อีโอ ก็คือผู้ผู้นำสูงสุดนะฮะ
ถูกต้องถูกต้อง
อะไรอย่างเงี้ยเข้าไปคือคือคือมันต้องเริ่มตั้งแต่ตรงนั้นไม่ใช่ทั้งบริษัทเนี่ยปล่อยแผนกเดียวไปเผชิญหน้า
ใช่ เออ ได้ ถูกต้อง
ซึ่งไอ้แผนกนั้นเนี่ยก็
อืม
ก็ก็ก็มีอำนาจในการพูดในระดับหนึ่งแต่เขาไม่มีอำนาจในการตัดสินใจไม่มีอำนาจในการเปลี่ยนระบบเปลี่ยนแบบเรื่องอะไรต่างๆไม่มีอำนาจในการแก้ปัญหาอย่างดีเขาก็ไปพูดคุยกับพี่น้องแล้วบอกว่าอ้าวจะเอาปัญหาไปบอกนะครับเขาก็เอาปัญหาไปบอกบอกว่าจะไปบอกไปถึงอีกแผนกหนึ่งที่ก่อปัญหาจริงๆเอ่อ
อืม ใช่ อืม ใช่ เออเออเออ
มันก็หายต่อมไปแล้วเพราะงั้นแม้กระทั่งในองค์กรเองเนี่ยหลายต่อหลายองค์กรเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจในจุดนี้
เออเว้ย ก็ยังมีอีกถูกต้องเห็นด้วยเลย เห็นด้วยเลยเห็นด้วยเลยว่าในบริษัทเองก็แยกเป็นแผนก ซี เอส อาร์ แผนกเอ่อพัฒนาโครงการแผนกแล้ว ซี อี โอ ก็จะมองว่าตัวเองเป็นธุรกิจอะตัวเองเอ่อ ซี เอส อาร์ ก็ทำไปสิคุณก็ไปทำความเข้าใจกับชาวบ้านสิเออ
ก็ใช่ไงฮะเขาบอกว่า ซี เอส อาร์ ก็ทำคือรุ่นน้องลูกศิษย์ผมจำนวนมากอยู่ใน ซี เอส อาร์ ซึ่งแต่ละคนก็หัวโขกพื้นกันมันตามตามกันเขาเขาก็อยากช่วยแต่เขาไม่รู้จะยังไงเพราะว่าแผนกเขามันไม่มีอำนาจพอเพราะฉะนั้นสิ่งแต่ถ้าเกิดเราดูบริษัทใหญ่ๆในยุคนี้นะฮะในบริษัทเมืองต่างประเทศจำนวนมากนะเขาจะมีแผนกที่ชื่อกันว่า
ใช่แล้วใช่แล้ว เออ
เอส ดี Sustainable Development
ใช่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 นี่ผมเจอ
ซึ่งจะนะ เพียงแต่ว่า
ผมเจอ ซี อี โอของ
เอสดีของ
ผมเจอ ซี อีโอ
เอส ดี ของประเทศไทยนะฮะพูดไปพูดมากลายเป็นเรื่องธุรกิจยังไงได้ไงก็ไม่รู้แต่ผมเล่าต่อให้ฟังก็ได้
เออ <laughs> เออเออ
เอส ดี ของประเทศไทยเนี่ยตอนนี้หลายบริษัทยังไม่รู้เลยเอาไอ้แผนก เอส ดี นี้ไปอยู่ตรงไหนบางอันก็ไปยัดไว้ใต้ภาพลักษณ์องค์กร บางอันก็มึนๆงงๆเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ ซี เอส อาร์ บ้างอยู่ พี อาร์ บ้างทั้งที่จริงๆเอส
เออ
ดี ถ้าเกิดเป็นระดับต่างประเทศบริษัทยักษ์ๆที่เขาทำเงินต่างประเทศในยุคนี้เนี่ยเอส
ใช่ ใช่
ดี ต้องขึ้นตรงกับ ซี อี โอ ครับ
ถูกต้อง
ขึ้นตรงเลยไม่ใช่เอาไปใต้
ถูกต้อง
under แผนกหนึ่งคือเรายังไม่เข้าใจ
ถูกต้อง
เอส ดี ด้วยซ้ำ
เออ
เราบอกว่าเราจะทำ เอส ดี จี ทุกแผนกเลยจะมีทุกบริษัทใหญ่ๆก็จะมี
เอสดีจีใช่ใช่
ติ๊กตาม เอส ดี จี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่เรายังไม่เข้าใจเลยว่า เอส ดี เนี่ยจริงๆมันต้องเป็นองค์กรอิสระของบริษัท
เออ ถูกต้อง
เพื่อที่จะสามารถแล้วมีอำนาจในการต่อรอง
ใช่
เพื่อที่จะเข้าไปบอกแต่แต่แต่ละหน่วยงานแต่ละองค์กรของบริษัทไม่ว่าจะเป็นฝ่ายก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นฝ่ายออกแบบไม่ว่าจะเป็นฝ่ายกลยุทธ์องค์กรหรืออะไรต่างๆเนี่ยให้เข้าใจได้ว่าเราต้องทำยังไงเพราะฉะนั้นมันมันมีปัญหาคืออย่าคืออย่าบอกพี่น้องว่าจริงๆแล้วอย่าไปดูว่ามันมีแต่ปัญหาของภาครัฐมีปัญหาแต่กฎหมายมันมีแม้กระทั่งปัญหาของภาคเอกชน
ครับ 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 อืมอืมอืมครับ ใช่ อืม อืม ใช่ เอกชนเองใช่
ที่มันยังปรับตัวไม่ทันสำหรับ
ใช่ใช่
การก่อสร้างในยุคใหม่ๆที่เป็นการก่อสร้างอย่างยั่งยืนอย่างแท้จริง
ต้องคุย เรื่องนี้ต้องคุย เรื่องนี้ต้องคุยอีกอีกหลายตอนเลยเพราะว่าผมเห็นว่าเนี่ยเป็นปัญหาของประเทศเลยแหละที่จะสร้างความเข้าใจ
มันเป็นปัญหาของประเทศแน่นอนครับคุณสุทธิชัยแล้วแล้วคือบริษัทเราเนี่ยผมก็พูดกับบริษัทที่ผมรู้จักไปหลายแห่งนะฮะ
อ่าอ่า
บริษัทของเราในประเทศไทยเนี่ยภูมิใจมากกับการได้ถ้วยรางวัลครับ
ใช่ใช่ถ้วยรางวัล
ผมรู้สึกว่าบริษัทประเทศไทยให้ความสำคัญกับถ้วยรางวัลมากกว่าการยอมรับ
เออ ใช่ใช่
ของ คนในพื้นที่ที่บริษัทของเราไปหากินในพื้นที่ครับ
อันนี้นี่นี่นี่เรื่องใหญ่
คนในพื้นที่เขาไม่มีถ้วยรางวัลให้บริษัทคุณหรอกครับแต่คนคนในพื้นที่เขามีรอยยิ้มมีความจริงใจถ้าเกิดคุณไปหาเขาแล้วยิ้มให้กับเขาอย่างจริงใจ
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง
อะไรก็ตามที่
นี่
ที่ที่ผมเคยไปปรึกษาด้วยหรืออะไรด้วยเนี่ยผมจะบอกเขาเสมอว่า
ได้ดู อืม
รางวัลพอแล้วไม่มีเชลฟ์แล้วแล้วช่วยกรุณา ลงลงไป
เอ้ย
รอยยิ้มของคนในพื้นที่สำหรับผมมันมีความสำคัญมากกว่ารางวัลเนอะ
ไม่ว่างๆเราต้องไป ใช่ว่างๆเราต้องไปลงไปลงไปดูพื้นที่อีกทีไปนั่งดูกันแล้วคุยกันผมว่าต้องช่วยกันคิดอะช่วยกันหาทางออก แต่ซึ่ง
คือต้องเอาบริษัทไปด้วยครับคุณสุทธิชัยจะนั่งคุยกันเฉยๆไม่ได้ครับเอาบริษัทใหญ่ๆไปคุยกันด้วย
ใช่ เอาเอาเอาผมรู้จัก ผมรู้จักบริษัทใหญ่ก็ผมฟังไง
แล้วแล้วก็นั่งคุยกันผมเชื่อว่าเขาเปิดใจนะฮะเปิดใจหลายบริษัทเอาขอ
เออ ผมเชื่อ คือผมนั่งอยู่ที่หาดใหญ่เนี่ยเจ้าของบริษัทก็บ่นกับผมเรื่องนี้ว่านี่ละประท้วงอยู่เนี่ยมันก็เลยไปไม่ถึงไหนพอผมไปถึงที่ชุมชนประมงผมก็คุยก็เขาก็มีเหตุผลที่น่าฟังมากดังนั้นสองฝ่ายที่ต้องมาคุยกัน ต้องมาคุยกัน
ก็นั่นแหละครับ
อืมอืม
เรียกว่าคุณสุทธิชัยคือคือในกรณีของการคุยผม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 คิดว่าในในความคิดเห็นของผมนะฮะ
อืม ครับ
ในกรณีของการคุยเนี่ยคุณของสื่อมวลชนแล้วก็ชอบชอบเข้าใจฮะก็เป็นสื่อมวลชนอยู่มาก่อน
ครับ
เราเข้าไปหาประเด็นเลยเข้าใจใช่ไหม
ครับ ใช่
เพราะงั้นผมรู้คุณสุทธิชัยคิดยังไงก็คือจะเอาบริษัทที่คนที่เกี่ยวข้องกับการสร้างท่าเรือกับชาวบ้านแล้วก็เอาผมเอาคุณสุทธิชัยไปนั่งคุยกัน
อ่า เออ เออเออ เออเออเออ
ซึ่งอันนั้น
เออ
ใจเย็นครับถ้าเกิดเราจะพูดถึงประเด็นนี้เนี่ย
เออ
เราต้องเอาอะไรเราต้องไปเริ่มจากจุดที่มันไม่มีปัญหาขัดแย้งก่อน
ใช่ใช่ใช่
พอมีปัญหาขัดแย้งเราจะไม่คุยกันเรื่องอื่นแล้วเราจะเจาะเจาะกันเฉพาะไอ้เรื่องประเด็นนี้ท่าเรือแต่ถ้าเกิดคุณสุทธิชัยอยากคุยเรื่องการพัฒนาอย่างยั่งยืนจริงๆเนี่ยต้องมาคุยกันแบบไม่มีพื้นที่คุยแบบกว้างๆแบบอีซีอ่าไม่มีว่าตรงนี้ก็มันจะลงโครงการนะคือเอาแบบกว้างๆไม่ระบุโครงการของบริษัทใหญ่ๆมาคุยกับชาวบ้านมาคุยกันในลักษณะที่ไม่ได้มีผลประโยชน์เกี่ยวทับหรือหรืออะไรอันนั้นจะเป็นจุดเริ่มที่ดีจากนั้นเราค่อยไปที่ที่ที่มันมีที่มันเริ่มมีข้อขัดแย้งกันอ่าอันนั้นอันอันนั้นก็เป็นเป็นประเด็นที่สอง
ใช่ อ่า ใช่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  ใช่ไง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  อ่าอ่าอ่า อ่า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  อ่า โอเค จ้า อ่าใช่ใช่ต้ ต้ต้นทอนอาจจะมีประสบใช่เข้าใจเลยเข้าใจต้นทอนมีประสบการณ์เรื่องนี้มากกว่าแต่ผมกำลังคิดว่าทำยังไงเราเป็นสื่อ
ไม่งั้นเรามันจะคุยไม่รู้เรื่อง
ถึงจะสามารถที่จะเชื่อมปิดไอ้ช่องว่างที่มันมีอยู่แล้วก็เดินไปได้ด้วยกัน
ก็นั่นแหละฮะ
เดินไปได้ด้วยกัน
เห็นตรงกันครับเห็นตรงกันเพียงแต่ว่าคุณสุทธิชัยจะมุ่งหน้าไปสู่พื้นที่เลย
เอ อ มา
ของผมเนี่ยผมคิดว่ามันควรจะเริ่มจากเออค่อยๆเป็นขั้นขั้นขั้นตอนตอน
<laughs> ลองดู โอเคแล้วปรึกษากัน
อย่าพุ่งเข้าเข้าพื้นที่ที่มีปัญหาเพราะว่าตอนสรุปแล้วพอเข้าพื้นที่ที่มีปัญหาที่ไรเนี่ย
<laughs> เออ
มันกลายเป็นว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยมีมี
ไม่จบไม่จบ
มีมีมีของตัวเองอยู่แล้วก็จะเอามาชนกันโป้งโป้งโป้งมันก็จะเป็นพื้นที่
เออ โอ้ยเขามาเขาโมปะมาประท้วงถึงทำเนียบรัฐบาลกันหลายรอบแล้ว
ก็ใช่สิแล้วแต่อย่างนั้นมันจะแย่งปวดหัวก็ไม่ใหญ่คือไอ้สิ่งที่ผมพูดกับคุณสุทธิชัยพูดอยู่ตอนนี้เนี่ยคือ concept คือสิ่งที่เราอยากให้เกิดบริษัทของเราหรือการลงทุนการพัฒนาของเราก้าวไปข้างหน้าโดยที่มีความเข้าใจกับพื้นที่เพราะฉะนั้นเราต้องไปตรงนั้นก่อนไม่ใช่ไปนั่งแล้วมาคอยจะตัดสินจนกลายเป็นสื่อที่ให้สองฝ่ายมีโอกาสพูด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 ข้อมูลส่วนตัวให้คนอื่นคนฟังฟังฟังให้เห็นใจตัวเองไอ้นั้นมันไม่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 ใช่เป็นแนวทางการ
ใช่ใช่ก็ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง ใช่ โอเค โอเค ไม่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  ไม่ไม่ ไม่ใช่ ไม่ช่วย ไม่ช่วยไม่ช่วยไม่ช่วย
การที่ไปพัฒนาอย่างยั่งยืนอันนั้นคือแนวทางที่เปิดทางให้คนออกมาเหมือนกับพรรคการเมืองนะ
เข้าใจเลย เออใช่
มันคนละเรื่องกับพรรคการเมืองคุณอย่าอย่าอย่าเอากิเลส
ออกมาเสียงครึกโครมมีเสียง
กับเรื่องอย่างนี้มารวมกัน
เอ่อมีเสียงครึกโครมมากเกินไปไม่ไม่แก้ปัญหาใช่ไหม
ใช่ใจเย็นๆครับเรื่องอย่างนี้มันไม่ต้องรีบหรอกครับเพราะมันเป็นปัญหาติดต่อกันไม่รู้กี่สิบปีแล้วเราเพิ่งจะรู้ไอ้เงื่อนนี่มันปมเยอะๆเนี่ยอย่าไปหาปมปมหลักแล้วมันแก้ไม่ได้ไปแก้ปมเล็กๆก่อนแก้ปมเล็กๆก่อนแล้วค่อยมาหาปมหลักเรายังมีเวลาอีกหลายปีครับ
ใจเย็นๆยาวนานยาวนาน โอเค ได้เลย เอ๊ะทำไม เออเราคุยเรื่องมะเฟืองปลาเอ่อเต่ามะเฟืองเรามาพูดถึงเรื่องเรื่องนี้ได้ไงไม่เป็นไรคราวหน้าคราวหน้าเรานัดคุยกันต่อนะครับ
ไม่รู้ ครับครับ
ครับคืนนี้ฝากเรื่องนี้ไว้ครับ
โอเคนะครับก็ฝากพี่น้องคน
ครับ
คุณผู้ฟังด้วยคุณผู้ชมทุกคนนะฮะก็ช่วยกันนะฮะในที่สุดเราก็สำเร็จนะฮะยี่สิบเจ็ดปีในการทำงานก็ฝากกำลังให้กำลังใจนักอนุรักษ์ทุกคนที่อาจจะเสียกำลังใจใจไปบ้างจากเรื่องของกระเบนเรื่องอะไรนะฮะไม่สักวันมันสำเร็จครับผมทำเราพวกเราทำกันมายี่สิบเจ็ดปีนะฮะในที่สุดมันก็สำเร็จนะครับก็ฝาก
ครับ โจสุดยอด สุดยอด ใช่ ใช่ ยี่สิบเจ็ดปี แน่นอนครับ ครับ
ขอบคุณนักอนุรักษ์ทุกท่านและผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกท่านโดยเฉพาะคนที่ลง
ขอบคุณ อืม
รายชื่อสนับสนุนวานบรูด้าวันนี้สำเร็จแล้วครับขอบคุณครับ
สำเร็จแล้ว ขอบคุณครับสวัสดีครับดรธร